วัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลนะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนะครับก็2พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 มีทั้งหมด 21 ข้อ ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าแผ่นดินเปรมปรีและบ้านเมืองสงบ แผ่นดินมีความสุขและบ้านเมืองก็มีความสงบสุขประชาชนคริสตจักรหรือตัวเราจะมีความสุขและสงบสุข ได้อย่างไร ผมเท้าความนิดหนึ่งนะครับกษัตริย์ฝ่ายเหนือซึ่งมีอาหับแต่งงานกับเยเซเบล หญิงต่างชาตินำพระบาอัลทำให้ อิสราเอลฝ่ายเหนือ กราบไหว้พระบาอัล แล้วทั้งสองก็มีลูกชื่ออาธาลิยา นะครับนางอาธาลิยากษัตริย์ฝ่ายใต้ครับซึ่งจริงๆเยโฮรัม แต่งงานกับอาธาลิยา ดองญาติกัน กับอาหับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ชั่วช้ามาก และมีภรรยาที่ชั่วช้า ที่สุดมีลูกชื่ออาหัสยา พออาหัสยาถูก เยโฮฆ่าตายในบทที่ผ่านมานะครับ นาง อาธาลิยาก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ปกครองยูดาห์โดยฆ่าลูกหลานวงวานของดาวิดทั้งหมดเลย นะฮะ ซึ่ง นางก็ตั้งตัวเป็นกษัตริย์วันนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ปุโรหิตก็ซ่อน ลูกหลานดาวิดคนหนึ่งที่ชื่อโยอาชไว้ ในพระวิหารเขาจึงรอดชีวิตแล้ว ได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์และกำจัดอาธาลิยาแผ่นดินก็ทำไมครับ เปรมปรีและบ้านเมืองก็สงบสุขกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งข้อคิดวันนี้ผมให้ข้อคิด4ข้อด้วยกันข้อคิดประการที่1คือกษัตริย์ชอบธรรมโยอาชอยู่ในข้อที่4ถึงข้อที่12โยอาชนี้อย่างที่พูดไปแล้วเขาเป็นวงวานของดาวิดซึ่ง พระเจ้าสัญญาไว้ว่าจะให้ดาวิดลูกหลานของเขานั่งอยู่ในบัลลังก์ ตลอดไปเป็นนิจ แต่ อาธาลิยาตั้งตัวนะครับเป็นกษัตริย์แทนและกำจัด วงวานของดาวิดอาธาลิยานั้นแท้ที่จริงนั้นเป็นภาพของ ซาตาน ที่กำลังทำร้ายลูกหลานของเรา แท้ที่จริงเขาไม่ได้ทำลายเพียงแต่ลูกหลานของดาวิดที่จะเป็นกษัตริย์แต่ วงวานของดาวิดซึ่งพระมาสีหานั้นจะเสด็จมาในอนาคต อาธาลิยาในปัจจุบันนี้เป็นเหมือนภาพของ ความโลกนี้และซาตานที่กำลังทำร้ายชีวิตลูกของเรา เราจะทำยังไง เราจะต้องให้ลูกของเรา ทำไมครับ มีสองสิ่งคือ1ซ่อนตัว ลูกของเราไว้ในพระวินิเวศของพระเจ้า นะครับ โยอาชรอดชีวิตเพราะเขาถูก เก็บกักซ่อนตัวไว้ในพระนิเวศหมายถึงเขาโตขึ้นมาภายใต้ ในพระวิหารของพระเจ้าชีวิตของเราจะปลอดภัยจากโลกและจากซาตานที่ทำร้ายชีวิตลูกเรา เราต้องซ่อนลูกของเราไว้ นะครับในโบสถ์เพื่อเขาจะได้เติบโตขึ้นเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ในประการที่ 1.2 ครับ พี่เลี้ยงดูแล ไม่เพียงแต่เราไปโบสถ์แต่เราจะต้องมีพี่ฝ่ายวิญญาณ ที่คอยดูแลเลี้ยงดู สั่งสอนอบรมแนะนำเราในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตเพื่อเราเองจะได้ไม่ หลงผิดทางจากของพระเจ้าไป สองข้อคิดนั้นเป็นสองข้อคิดที่ดี พระเจ้าได้เลือกโยอาชเพื่อเป็นกษัตริย์พระเจ้าได้เลือกลูกของเราและมีพระประสงค์แผนการนิรันดร์ก่อนที่ลูกเราเกิดมา ซาตานพยายามทำลายแผนการนั้น นะครับ โดยทำร้าย ชีวิตของลูกของเราเราจะปกป้องลูกของเราได้เราต้องซ่อนลูกของเราไว้ใน พระนิเวศของพระเจ้าและหาคนดูแลเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณจิตประการที่2ครับคนชั่วถูกจำกัดครับอาธาลิยา นั้น เพราะทำไมครับ เพราะ อาธาลิยานั่นเอง ได้แต่งงานนะครับกับกษัตริย์ฝ่ายใต้เพราะความมั่นคงทางการเมือง เพราะเขาคิดถึง ผลประโยชน์ แบบใช้ความคิดสติปัญญาแบบมนุษย์ โดยแต่งงานกับลูกสาวของคนที่ชั่ว และทำให้อาธาลิยานำนะครับ พระบาอัลเข้ามาในยูดาห์ทำให้คนยูดาห์ฝ่ายใต้ กราบไหว้พระบาอัลแล้วไม่เพียงเท่านั้นยังทำลายราชวงศ์ นะครับของดาวิด แล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์ด้วยผลที่ตามมาความสูญเสีย อย่างมากมายมหาศาล การตัดสินใจที่ผิดพลาดที่เราเองตัดสินใจยืนอยู่บน ความคิดสติปัญญา ของเราเพื่อผลประโยชน์ของเราที่เราคิดว่าถูก นะครับที่คิดว่าดีโดยไม่ได้ปรึกษาพระเจ้านำการสูญเสีย อย่างมากมายมาสู่ นะครับชีวิตของพวกเราและคริสตจักรของพวกเราประการที่3ครับรูปเคารพถูกทำลายก็คือพระบาอัลซึ่งเป็นครั้งแรกที่พระคัมภีร์บันทึกว่า ยูดาห์ฝ่ายใต้เริ่มมีพระบาอัลเข้ามาและเขาก็กราบไหว้เพราะภายใต้การนำของหญิงคนที่ชื่ออาธาลิยาซึ่งเป็นลูกสาวของอาหับซึ่งแต่งงานกับกษัตริย์ของ ทำไมครับยูดาห์ นะครับเพราะฉะนั้นการแต่งงานผิดพลาดอาจจะทำให้เราเอง หลงผิดไปเพราะอาจจะผ่านทางสามีภรรยาเราที่ไม่ได้เชื่อนำรูปเคารพเข้ามาในบ้านของเรา นะครับในครอบครัวของเรา ประการสุดท้าย นะครับแผ่นดินจะสงบและประชาชนบ้านเมืองมีความสุขได้นั้นจำเป็นต้องมีการทำพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ในข้อที่17ว่าพวกเขาจะเป็นประชากรของพระยาเวห์หมายความว่าเขาจะนับถือพระเจ้า ไม่มีพระอื่นใด นะครับเรื่องของคริสเตียนเราจะรับ พระคริสต์ พระเจ้าเข้ามาในเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราและจะรับพระอื่น ด้วยพร้อมกันไม่ได้ เราจะต้อง ทำไมครับ รับและเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้เพียงองค์เดียวเท่านั้น การทำพันธสัญญาเป็นหมายถึงการที่เราเอง ตั้งใจ ว่าเราจะเดิน ศรัทธาเชื่อถือติดตามนมัสการพระเจ้า องค์เที่ยงแท้เพียงองค์เดียวและไม่มีพระอื่น นะทั้ง4ข้อคิดนี้ นะครับจะทำให้แผ่นดินเปรมปรีบ้านเมืองสงบสุข4ประการ ข้อคิดนี้จะทำให้ชีวิตของเราคริสตจักรของเรา เปรมปรีและ ทำไมครับ สมาชิก นะหรือตัวเราในบ้าน มีความสงบสุขขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะและถ้อยคำของพระองค์ในชีวิตของพวกเราวันนี้ด้วย ในพระนามพระเยซู